วิธีปิดคนที่เราติดตามใน TikTok ไม่ให้คนอื่นเห็นว่าเราติดตามใครบ้าง ก็โดยปกติแล้วนะครับ คนอื่นจะเข้ามากดดูได้นะครับว่าเราได้ติดตามใครบ้างใน TikTok แต่ถ้าเราตั้งค่าตามคลิปนี้เสร็จแล้ว เมื่อคนอื่นมากดดูนะครับ เขาจะไม่รู้ว่าเราได้ไปติดตาม TikTok ใครบ้าง จะไม่เห็นข้อมูลแบบนี้เลยนะครับ มาดูขั้นตอนแบบง่ายๆพร้อมกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้า TikTok เข้ามาแล้วมากดโปรไฟล์ตรงนี้ก่อน จากนั้นให้เรากดไปที่ขีดสามขีดทางด้านขวาบน ต่อไปให้กดการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เสร็จแล้วกดความเป็นส่วนตัว ต่อไปให้เลื่อนหน้าจอลงมานะครับ และมากดรายชื่อผู้ที่กำลังติดตาม จากนั้นนะครับให้ปรับตรงนี้เป็นเฉพาะคุณเท่านั้นเมื่อเราปรับเป็นเฉพาะคุณเท่านั้น คนอื่นนะครับจะเข้ามากดดูไม่ได้นะครับว่าเราได้ไปติดตามใครบ้างใน TikTok จะไม่มีข้อมูลให้ดูแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการความเป็นส่วนตัวก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ